วันนี้ทางรายการจะไปติดตามเรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่การเฝ้าระวังในคราวนี้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยดูครับ
ค่ะ
เป็นการนำโดรนที่เป็นอากาศยานไร้คนขับเนี่ยบินสำรวจดูเลยว่าจุดไหนสุ่มเสี่ยงจุดไหนที่เกิดปัญหาเรื่องของไฟป่าหมอกควัน
อืม
วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์จักรพงษ์ไชยวงศ์ครับ อาจารย์ประจำคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้เข้ามาพูดคุยถึงโครงการดังกล่าวนี้กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะช่วยเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะว่าโครงการโดรนเฝ้าระวังไฟป่าที่เชียงใหม่มีที่มาเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของการใช้โดรนในการเฝ้าระวังไฟป่าเนี่ยมันเกิดจากการที่พวกเราเนี่ยเป็นจิตอาสา
ครับ
อืมค่ะ
นะครับในช่วงของ ฤดูกาลที่ผ่านมาคือช่วงฤดูแล้งเมื่อเมื่อปีนี้นะครับที่มีปัญหาหมอกควันไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะดอยสุเทพที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทางพวกเราเนี่ยก็เป็นจิตอาสาในการที่จะเอาโดรนขึ้นขึ้นขึ้นดูว่าเอ๊ะไฟมันมีไหม้ตรงจุดไหนบ้างแล้วก็รายงานเข้าสู่จังหวัดให้จังหวัดเนี่ยเข้าไปดับให้ทันท่วงทีครับผม
ครับ
อืม ค่ะ
คือแต่ละคนก็ต้องมีโดรนเป็นของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับเป็นโดรนอาสาครับส่วนตัวเลยครับผม
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับคือปกติโดรนอาสานี่มีภารกิจอะไรกันอยู่ครับ
ก็พวกเราเนี่ยก็จะเอามาอย่างอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมใช้เพื่อการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ในส่วนของนักข่าวก็ใช้ในการรายงานข่าวคือเราจะมีเครือข่ายเป็นเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่เรามีโดรนแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มเราเรียกว่ากลุ่มมัลติโรเตอร์ครับผมในการที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันไม่ว่าการจะช่วยถ่ายภาพหรือว่าช่วยงานกิจกรรมต่างๆของทางจังหวัดอยู่แล้วครับผม
อืมสมาชิกเยอะไหมคะท่านอาจารย์คะ
อ๋อ
อ่าตอนแรกเรามีการ เจ็ดแปด คนครับผมในส่วนที่ทำงานแล้วก็เราก็ขยายเครือข่ายเป็นพรรคพวกที่ที่มีโดรนอยู่ในกลุ่มจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับผมที่
อืม
ครับ
ใช้ในการทำงานครับ
ค่ะ
คือตอนนี้คนที่ใช้โดรนกันในเชียงใหม่เนี่ยก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีการขอคอนแทคกันไว้แล้วนะครับเป็นลงเป็นไลน์เป็นกลุ่มในเฟซเพื่อจะรวมกันเวลามีงานมีกิจกรรมอะไรก็นัดกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับถูกต้องครับโดยที่ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้จัด เนื่องจากเราเห็นถึงศักยภาพในการทำงานตรงนี้เนี่ยพอดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ได้ได้ สั่งการมาว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยกลุ่มโดรนพวกเราเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมที่ทำกันคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเราก็เลยจัดกิจกรรมการอบรมขึ้นเป็นมาตรฐานสร้างเครือข่ายในการที่จะ
อืม
เฝ้าระวังไฟป่าโดยแต่ละคนก็อยู่แต่ละพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เราก็ระดมพลกันมาแล้วก็มาจัดอบรมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาโดยท่านผู้ว่าเป็นประธานในการเปิดครับ
อืม ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนเพิ่มเติมไหมคะท่านอาจารย์คะ
อืม
ครับก็จะมีของกรมป่าไม้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็
อืมค่ะ
หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ให้การสนับสนุนตรงนี้โดยที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราเนี่ยก็มีจากวิทยากรจากโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทซินโทนิก ซิสโทนิกนะครับอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็บริษัท Easy สองพันสิบแปด นะครับซึ่งอยู่ในสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติตรงนี้ก็มาช่วยช่วยเหลือในการที่ให้ความรู้แล้วก็มาทำงานร่วมกันหาแนวทางในการที่จะรายงานการเกิดไฟป่าเราจะทำกันยังไงดีตอนนี้เรามีเครือข่ายอยู่ประมาณเกือบเกือบหกสิบคนแล้วครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่พร้อมที่จะทำงานเลยตอนนี้นะครับผม
อื มค่ะ อ๋ออันนี้เฉพาะเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับเฉพาะเชียงใหม่แต่เราก็อยากจะ มีแนวเราก็คิดว่าน่าจะขยายวิธีการทำงานของเราเนี่ยไปยังจังหวัดต่างๆที่ที่มีปัญหาเช่นเดียวกับเราเพราะว่าโดรนเนี่ยก็ไม่ได้มีหน้าที่อย่างเดียวในการที่จะดูแลไฟป่าก็ยังช่วยเหลืองานต่างๆได้เยอะแยะเลยครับผม
ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าทางจังหวัดเรียกระดมพลนะครับ ขอความร่วมมือทุกคนก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือกันทันทีเลยสำหรับงานงานนี้
ครับ ครับ
ครับ ในการอบรมครั้งนี้ครับ อาจารย์ครับ ทักษะการบินโดรนปกติทั่วๆไปกับการบินโดรนเพื่อเฝ้าระวังไฟป่าเนี่ย
ครับ
ทักษะที่นำมาใช้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมครับ
ในเรื่องของมาตรฐานในการบินเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกันการขึ้นการลงการเฝ้าระวังรวมถึงกฎเราก็เราก็ต้องเคารพกฎหมายในส่วนของการใช้อากาศยานไร้คนขับด้วยนะครับที่ความสูง
ครับ
ค่ะ
ไม่เกินเก้าสิบเมตร
ครับ
ต้องได้รับการอนุญาตปล่อย อากาศยานไร้คนขับจากกสทช.นะครับ
อืม
ในส่วนของแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าโดรนทุกลำเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็ทำประกันภัยไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็ในส่วนการการขับการบังคับเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันจากการขับธรรมดาเนื่องจากบางพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าต้อง
ค่ะ
ครับ
อืม
อาศัยความระมัดระวังอย่างสูงนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การขึ้นขึ้นลงรวมและความปลอดภัยต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีการอ่าเทรนกันพอสมควรครับผมนอกเหนือจากการบินเพื่อการกีฬาทั่วไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราจะต้องถ่ายภาพรายงานแสดงจุดพิกัดที่ตั้งตำแหน่งที่ถูกต้องครับผม
อืมค่ะ
อืม
แบ่งงานกันยังไงบ้างคะ เพราะว่าเชียงใหม่ก็พื้นที่กว้างใหญ่มาก บนดอยก็ยิ่งเนื้อที่เยอะติดรอยต่อกับหลายจังหวัดด้วยนะคะอาจารย์คะ
อืม
ครับ
ครับ
ตรงตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ได้เครือข่ายที่มาจากหลายๆอำเภอนะครับแต่ก็อย่างอย่างว่านะมันเป็นข้อจำกัดนิดนึงว่าบางอำเภอเนี่ยข่าวอาจจะกระจายกันไปยังไม่ถึงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีเครือข่ายที่เป็นของกรมอุทยานนะซึ่งเขาก็มีโดรนของเขาอยู่ด้วยตรงนี้เนี่ยเขาก็ช่วยลาดตระเวนได้ส่วนหนึ่งก็มาเข้าอยู่ในกลุ่มของเราในการที่จะมาตรฐานในการทำงานด้วยกันครับก็พยายามจะกระจายน่าจะมีการอบรมรุ่นต่อไปครับกระจายให้ให้ผู้ที่มีโดรนครอบคลุมทั้งจังหวัดเนี่ยมามามาอยู่ในกลุ่มของเราในการที่ช่วยเฝ้าระวังครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
ลักษณะของโดรนที่นำมาใช้นี่มี
ครับ
มีลักษณะที่จำกัดไหมครับ หรือว่าแบบไหนก็ได้ครับ
แบบไหนก็ได้ครับผมซึ่งโดรนในปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานเขาก็จะมีสเปคที่คล้ายๆกันก็คือภาพที่ถ่ายเนี่ยก็จะติดพิกัดมาพิกัดทาง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ภูมิศาสตร์นะครับละติจูดลองจิจูดแล้วก็เราสามารถระบุความสูงได้ครับซึ่งตรงนี้เป็นมาตรฐานของโดรนสมัยใหม่ที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นของยี่ห้อ
อ๋อ อืม
ดี จี ไอ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดี จีไอ ซึ่งตรงนี้นะก็จะมีทั้งรุ่น
อืม
Phantom รุ่น Mavic ซึ่งเป็นรุ่นท็อปฮิต
อา ครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ
ที่ที่
ราคาเริ่มต้น
ครับที่เขาสามารถ
อืมถึงสาม
ก็
ซื้อกันได้ใช่ครับ
สี่หมื่น ก็มีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับซึ่งตรงนี้
ครับ
อืม
เนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานของภาพที่มันจะมีรายงานพิกัดได้อะไรได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ประเด็นหลักที่เราจะไปเฝ้าระวังไฟป่าเชียงใหม่นะคะ เวลาทำงานเนี่ยแน่นอนละกลางคืนมันมืดแสงสว่างส่วนเป็นส่วนสำคัญ ทีนี้ในส่วนของโดรนเนี่ยนะคะ สัญลักษณ์ของเอ่อกลุ่มมันติมันติโรเตอร์ใช่ไหมคะอาจารย์ กลุ่มโดรนนี้ที่จะทำงานกันเนี่ยเอ่ออืม
อ่าเราเราเราจะใช้คำว่าอ่าโดรนเฝ้าระวังไฟป่าเชียงใหม่ครับผม
อ๋อ ใช้คำว่า
อ๋อ
จะเป็นโครงการครับ
โดรนเฝ้าระวังไฟป่า
จริงๆก็เป็นโครงการจิตอาสาโดรนเฝ้าระวังไฟป่าเชียงใหม่ครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะคะทำงานช่วยเล่าให้ฟังสักหน่อยไหมคะอาจารย์ว่าหลังจากที่มีการอบรมกันแล้วเนี่ย
ครับ
เราแบ่งพื้นที่ที่มีสมาชิกหลากหลายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนเข้ามาแบบนี้เนี่ยเผื่อคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพด้วยนะคะว่า
ครับ ครับ
อืม
ทำงานกันยังไงบ้างคะ
ครับ
อ๋อครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่เราอบรมเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็กลับไปภูมิลำเนาตัวเองใครที่อยู่อำเภอที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เราก็นัดกันไว้ว่าขอรายงานในการที่รายงานสภาพพื้นที่นะครับตอนเช้าก็ขึ้นบินตามตามจุดตามความสูงที่กฎหมายกำหนดไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ถ่ายภาพรอบรอบตัวนะครับสี่มุมให้เห็นสภาพทั่วไปก่อนว่ามีหมอกควันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างหรือไม่มีซึ่งในซึ่งในขณะนี้ยัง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 ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็จะเริ่ม
อืม ค่ะเหมือนอืม
อืม
อืม
ประมาณเดือนประมาณเดือนมกราเป็นต้นไปตรงนี้เราก็ช่วยกันราย
มกรานี่เชียงใหม่จะเริ่มเยอะ
ใช่ใช่ครับเราก็ช่วย
ค่ะ
อืม
กันรายงานพอรายงานเสร็จเสร็จปุ๊บเราก็เข้าในกลุ่มไลน์เราก็จะส่ง
ครับ
อืม
ข้อมูลนี้เข้าเข้าสู่จังหวัดในจังหวัดเนี่ยก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการหมอกควันตรงนั้นก็จะมีกลุ่มไลน์ใหญ่ซึ่งพอภาพเข้าไปเนี่ยเราก็รายงานว่าพบตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหนหน่วย
ค่ะ
ครับ
งานราชการที่อยู่ในพื้นที่ในบริเวณนั้นพอรับทราบเขาก็จะรีบเข้าไปดับซึ่งหน่วยงานก็จะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
มีทั้งกรมป่าไม้ทั้งกรมอุทยานทั้งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับที่เข้าไปช่วยกันดับช่วยกันเฝ้าระวังก็จะได้รับข้อมูลจากเราซึ่งซึ่งของเราเนี่ยก็จะเขาเรียกว่านะ
ครับ
real time นะ
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นเวลาที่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 เห็นภาพได้ชัดเจนก็ตรงนี้ก็จะช่วยการสนับสนุนการทำงานตรงนี้ได้ได้พอสมควรจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นเป็นแผนเป็นขั้นตอนที่ตอนที่อบรมมีการคุยกันไว้มีการวางแผนกันไว้ว่าเป็นแบบนี้
ครับ มีมีครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเราเอารูปแบบนี้อย่างอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมปฏิบัติงานผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็เอา
ครับ
ค่ะ
รูปแบบนี้เนื่องจากเราจะต้องอยู่ในกลุ่มนักบินของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งซึ่ง
ครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งเฮลิคอปเตอร์มีทั้งเครื่องบินที่เข้าบินลาดตระเวนตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้รับประสบการณ์ขั้นตอนในการทำงานมาจะมีกองทัพอากาศโดยมีมีผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการสั่งการว่าตอนนี้อากาศยานไหนจะขึ้นบินเพื่อเอาเอาน้ำไปดับเพลิงหรือว่าโดรนจะขึ้นช่วงนั้นช่วงนี้คือเรา
อื ม
อืม
ค่ะ
เราได้ได้รับประสบการณ์ตรงนี้มาเราก็เลยเอาตรงนี้มาถ่ายทอดนะครับมาทำงานให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับ
ค่ะมีความลำบากอุปสรรคเป็นยังไงบ้างคะในช่วงของการอบรมหรือการทดสอบด้วยกันน่ะค่ะ
อืมครับ
อ๋อตอนตอนที่ช่วงที่อบรมเนี่ยไม่มีครับเนื่องจากทุกท่านให้ความ
อืม
ครับ
ร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ
อา
อืม
ค่ะ
อาจะลำบากก็คือว่าเรากำหนดคนไว้ห้าสิบคนแต่คนเข้ามาเกิน
โอ้โฮ
ว่าให้ความ
อ๋อ
ได้รับความสนใจ
สนใจมากครับผม
ครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งเราเราก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องจำกัดคนเนื่องจากหนึ่งคนที่มาอบรมเนี่ยจะต้องมีความตั้งใจ
อืม
ค่ะ
ครับ
สองมาทำงานแล้วเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเนื่องจากเป็นอากาศยานที่ขึ้นอยู่ข้างบนถูกไหมครับ
อืม
อืมใช่ค่ะ
พอบินขึ้นไปเนี่ยข้อจำกัดอะไรต่างๆ no fly zone ในเขตใกล้สนามบินเราจะห้ามอย่างเด็ดขาดเราต้องเคารพ
อ๋อ
อืม
กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับผมครับเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้ใหญ่ในจังหวัดก็ได้ได้กำชับตรงนี้มาว่าการทำงานนี้ต้องต้อง
อืม อันนี้เป็นครับ
ทำงานเพื่อจังหวัดแล้วก็ต้อง
ครับ ต้องถูกกฎหมาย
เคารพตามกฎหมายด้วยครับผมใช่ครับ
อืมนะคะสำคัญด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเป้าหมายหลักก็คือช่วยกันเฝ้าระวัง
สำคัญที่สุดนะ
แล้วก็เป็นจิตอาสาร่วมกันเห็นมี
ครับ
ครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วย ส่วนใหญ่ เอ่อ สุภาพสตรีก็เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ มีครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีโดรนที่เป็นจิตอาสาทั่วไปประชาชนทั่วไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยงานราชการทั้งกรม
อื
ครับ
อุทยานกรม
ม
สัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็กรมป่าไม้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้ามาอบรมร่วมนะครับแล้วก็ที่
ครับ
อืม
อายุน้อยที่สุดอายุ
อา ครับ
สิบเอ็ดขวบครับ
โอ
อ๋
ผม
้
อ
สิบเอ็ด
เป็นน้องจาก
เก่งจังเลย
สิบเอ็ดขวบนี่ประมาณ
ผู้หญิงผู้ชายคะอาจารย์
ปห้า ปหก
เป็นผู้ชายครับจากจากจาก
เองนะ
อ๋อ
ผู้ชายอืม
วิทยาวิทยาลัยครับผม
อ๋อค่ะ
ครับวันนี้ขอขอมาส่วนตัวเลยว่าขออยาก
โอ้
อ๋อ
เรียนรู้ผมก็เชิญเลยเข้ามาเลยเพราะว่าจะได้เป็นกำลังสำคัญของเราต่อไปครับ
เก่งมาก โอ้โฮเก่งมาก
โอ้ เห็นฝีมือน้องแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ๆนะครับ อืม
ก็กำลังกำลังเริ่มครับน้องเขาก็มา
ครับ
อา
เรียนรู้ครับแต่ว่าสำคัญที่สุดผมผมผมเห็นว่าเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยถ้าเขาติดของเขาไปตั้งแต่เป็นเล็กตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้เนี่ย
อืม
ครับ
เราก็จะได้กำลังที่สำคัญในการช่วยกันดูแลปกป้องทรัพยากรธรรมชาติต่อไป
ใช่ ครับ เป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ
เป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดต่อในอนาคตได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
โอ้
ครับผม
ค่ะ
แล้วแบบนี้คนที่เขามีโดรนอยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็ได้ฟังแบบนี้อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นจิต
ครับ
อืม
อาสามาช่วยจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ครับ
อันนี้อาจารย์มีช่องทางในการติดต่อให้แต่ละคนได้มารวมกลุ่มกันยังไงครับ
มี ครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังปรึกษากันทางกลุ่มว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะเพิ่มเติมอีกหรือว่าเครือข่ายของของคนที่เข้าอยู่มาแล้วเนี่ยเขาไปเล่าให้ฟังผู้ผู้ฟังแล้วก็คนที่ใกล้เคียงนะครับเนาะอยู่ต่างจังหวัดด้วยเนี่ยถ้าเกิดมีมีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะเปิดการอบรมเพิ่มอีกเราอยาก
อืม ค่ะ
ครับ
จะขยายตรงนี้ไปเนื่องจากเราเห็นความสำคัญครับในส่วนในส่วนผมขออนุญาตเล่านิดนึงว่าเราจะทราบจุดไฟไหม้ได้เนี่ยนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
ทราบจากดาวเทียมดาวเทียมของของอ่าจิสด้านะครับเขาก็จะรายงานมาที่จังหวัด
อืม
แล้วทีนี้เราก็จะทราบจุดความร้อนและเรียกว่าจุดฮอตสปอตนะครับพอทราบเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาจุดนี้มาใช้ในการทำงานแจ้งว่าจุดนี้พิกัดอยู่ตรงไหนบริเวณไหนแต่เนื่องจากบางพื้นที่เนี่ยที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับซึ่ง
ค่ะ
ดาวเทียมไม่สามารถจับได้
อืมครับ
ตรงนี้สำคัญนะครับเราก็จะใช้มดงานซึ่งคนที่มีโดรนมีอะไรช่วยในการทำงานช่วยกันรายงานให้ทราบและอีกส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญมากๆก็คือช่วย ดูดูแนวดูแนวของไฟที่มันจะลุกไปเนี่ยจากคนที่เข้าไปทำแนวกันไฟดับอีกตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้กรมอุทยานในเวลาเข้าไปในพื้นที่เนี่ยจะมีความอันตรายเขาต้องการอากาศยานที่เข้าไปส่องดูให้ก่อนว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หัวไฟหรือว่าตรงไฟเนี่ยแนวมันจะลามไปทางไหนเขาจะได้เข้าไปทำแนวกันไฟหรือว่าเป็นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ได้ด้วยครับผม
อืม
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์คะการนำโดรนมาเฝ้าระวังไฟป่าที่เชียงใหม่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
หรือว่ามีมาก่อนหน้านี้แล้วบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนก็จะมีในส่วนของพารามอเตอร์ก็จะเป็นร่มบินนะครับ
อืม
อืม
ในปี
ค่ะ
ครับ
ก่อนๆแต่ว่าโดรนเนี่ยเราเพิ่งเริ่มกันปีนี้ครับผมแล้วผมก็อยู่ในทีม
อืม
ครับ
งานที่ที่ทำงานร่วมกันตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
อาอาจอาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ผมอาจจะไม่ทราบข่าวแต่ว่าถ้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าทำกันเป็นเรื่องเป็นราวที่ประสานงานกับทางจังหวัดแล้วก็ปฏิบัติงานแล้วก็ได้ผลจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ของปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผลได้เป็นผลเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
อืม
ทางจังหวัดก็เล็งเห็นความสำคัญก็เลยให้ให้ทางเราเนี่ยได้ดำเนินงานต่อครับผม
ค่ะน่าจะเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะคะ
ครับ
ของจิตอาสาที่มาช่วยกันแบบนี้
อืม ครับ แล้วต้นทุนน้อยด้วยนะครับ
อืม
จากพารามอเตอร์เมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบินทีก็มีต้นทุนสูงนะฮะ แต่ใช้โด
อืม
ครับผม
รนนะฮะ ก็ลดต้นทุนไปได้เยอะ และที่สำคัญคือหลายคนก็มีโดรนอยู่ในมือมา บางคนชอบถ่าย
ครับ
อืม
รูปนะครับ บางคน อ่า ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ เล่นบินอยู่แล้ว
ค่ะ
มาช่วยให้เกิดประโยชน์ด้วย ยิ่งดีไปใหญ่เลย
ใช่ ยิ่งภาพมุมสูง
ครับผม
อืม
ได้รู้จุดความร้อนอยู่ตรงไหน อาจารย์อยากจะบอกอะไรขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่หรือว่าในพื้นที่ที่จะช่วยกันเฝ้าระวังปัญหาหมอกควันไฟป่าหรือว่าจะมีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรบ้างคะ
ครับ
ครับในส่วนของปัญหาหมอกควันเนี่ยก็เราเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีกันทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากบางทีการกำจัดเศษชีวมวลในพื้นที่เนี่ยที่ลดต้นทุนง่ายที่สุดหรือว่าประหยัดที่สุดเนี่ยก็คือการเผา
ครับ
ค่ะ
การเผาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับบางบางส่วนอาจจะช่วยกำจัด เรื่องของโรคเรื่องของแมลงแล้วก็เป็นการทำให้ธาตุอาหารกลับคืนสู่ดินเนี่ยได้ได้ได้เร็วแล้วก็ได้ดีที่สุดแต่การเผาเนี่ยควรจะมีการจำกัดซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ห้ามเผาแต่ให้เผาเป็นช่วงเวลา
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นการจัดการแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืมครับ
อืม
เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เผาก็จะดีที่สุดนะครับก็จะ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ให้พวกเราเนี่ยได้รับอากาศที่ที่ดีได้ อยู่อยู่กันไปช่วยกันรักษาสุขภาพเพราะว่าเราคงเราคงจะไม่ภูมิใจหรอกครับที่
ครับ
อืม
เราได้มีปัญหาหมอกควันอันดับหนึ่งของของโลกนะครับที่มี
ค่ะ
อืม
ค่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พี เอ็มสองจุดห้า ก็คืออยากจะให้ทุกคนตระหนักมากกว่าครับผมมองเห็นถึงความสำคัญเพราะว่าลมหายใจของเราลมหายใจของลูกหลานเราเราคงต้องอยู่กันต่อไปอะครับผม
ครับเอาละครับวันนี้
ค่ะ นี่สำคัญมาก
ครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับผม
ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวโครงการดีๆให้ฟังกันครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับยินดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์จักรพงษ์ไชยวงศ์ครับ อาจารย์ประจำคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นี่คือโครงการโดรนเฝ้าระวังไฟป่าเชียงใหม่นะครับ
อืม
อบรมรุ่นที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเองเลยนะครับ แล้วคงจะมีรุ่นต่อๆมา
อืม
ให้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ออกมาเป็นจิตอาสาช่วยกันยับยั้งการเกิดไฟป่าหมอกควันต่อไปครับ
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เหล่านี้นะคะ ก็เป็นวาระแห่งชาติด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องไฟป่าหมอกควันเนี่ย
อืม
เป็นส่วนสำคัญของรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะช่วยกัน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ครับ